ช่วงรีวิวเครื่องเรียกคิวร้านอาหารร้านกาแฟ หนึ่งเครื่องมี สี่สิบ คิว มาดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ในการใช้งานของเครื่องเรียกคิวนะครับ หนึ่งก็จะมีตัวนี่นะครับ ตัว transmitter หรือว่าตัว host นะครับ สอง ก็จะมีตัว เพจเจอร์ หรือเราเรียกว่าตัวคิวนะครับ อ่า สาม ก็จะมีตัว อะแดปเตอร์ในการใช้งานนะครับ แล้วก็สี่ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัว charger นะครับ เป็นสายชาร์จก็คือเป็นเป็นฐานในการชาร์จนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ ในการใช้งานหน้าร้านนะครับ เมื่อลูกค้ามาสั่งออเดอร์หรือว่าสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มร้านเรานะครับ เราก็เอาคิวตัวนี้นะครับ ตัวคิวนี้ยื่นให้ลูกค้านะครับจำเบอร์คิวนะครับ หรือว่าในการ จดไว้ในในใบเสร็จที่จะลูกค้าที่มาสั่งของนะครับ เราก็ยื่นคิวตัวนี้ให้ลูกค้านะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ที่ตัว host ตัวนี้นะครับ คิวเบอร์สองตัวนี้นะครับ ที่ตัว host เราก็กดเบอร์สองแบบนี้นะครับ กดเบอร์สองเสร็จปุ๊บเราก็กด enter ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ การแจ้งเตือนก็จะเป็นแบบ อ่าเสียง สั่นแล้วก็ไฟ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ อาจจะเป็นแบบ ไม่เอาเสียงก็คือมีไฟกับสั่น หรืออาจจะเอาสั่นอย่างเดียวก็ได้นะครับ ในการใช้งานนะครับ เครื่องเรียกคิวรุ่นนี้นะครับ จะ มีระยะการส่งสัญญาณอยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องการใช้พื้นที่ที่เยอะ เช่นเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือว่าร้านสวนอาหารต่างๆ ต้องการกำลังส่งสัญญาณที่ไกลมากขึ้นนะครับ วิธีการที่เราจะแนะนำนะครับ เราจะแนะนำเป็นซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ ก็คือตัว Signal Booster ก็คือตัวขยายสัญญาณนะครับ ปกติการใช้งานนะครับ ตัว host ตัวนี้จะส่งสัญญาณมาที่เพจเจอร์ตัวนี้นะครับ แต่เมื่อเราต้องการขยายสัญญาณนะครับ การเชื่อมต่อก็คือตัว host ตัวนี้นะครับ จะส่งสัญญาณมาที่นี่นะครับ แล้วก็จะส่งต่อไปที่เพจเจอร์ แล้วก็เวลารับส่งก็เพจเจอร์ก็จะรับส่งมาที่นี่ แล้วก็กลับมาที่ host นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมต่อระยะทางให้มันไกลขึ้นนะครับสำหรับร้านอาหารใหญ่ๆ หรือว่าริมสวน หรือว่าอาจจะเป็นสวนอาหารริมแพต่างๆ ที่มีพื้นที่ในการใช้งานให้ลูกค้านะครับ วิธีการเพิ่มคิวนะครับ คิวตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเราเราจะมีขายที่ หนึ่งเครื่องที่ สิบ คิว ยี่สิบ คิว หรือแล้วแต่ลูกค้านะครับ หนึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ หนึ่งเครื่องตัวนี้สามารถควบคุมได้ถึง เก้าร้อย คิวนะครับ แต่วิธีการใช้งานในการควบคุมคิวนะครับ ก็คือ หนึ่งแถวเนี่ยนะครับ หนึ่งแถวอย่างนี้นะครับ เราจะมี ยี่สิบ คิวนะครับ ก็คือ หนึ่งแถวได้ ยี่สิบ คิว อันนี้ก็คือ สองแถวก็เป็น สี่สิบ นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มจำนวนคิวนะครับ เราก็จะมีตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวฐานเพจเจอร์นะครับ เราก็ซื้อตัวนี้นะครับ ซื้อคิวมาเพิ่มวางเรียงกันได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าถามว่า ครั้งแรกซื้อ หนึ่งเครื่องสิบคิวแต่การใช้งานไม่พอเราสามารถที่จะซื้อเฉพาะตัวคิวเพิ่มโดยไม่ซื้อเครื่องได้ไหมคำตอบคือสามารถที่จะซื้อได้นะครับโดยที่เราสามารถที่จะใช้ตัว host เดียวกันควบคุมการใช้งานแล้วก็ตั้งเบอร์คิวใหม่นะครับโดยตัวคิวตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับก็คือเบอร์คิวนี้ก็คือหนึ่งถึงยี่สิบเบอร์คิวนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบนะครับส่วนคิวต่อไปที่เราจะเพิ่มนะครับอาจจะตั้งเป็น สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบอย่างนี้นะครับ
เครื่องเรียกคิวอีกไหมคะ
คือบริการของเรานะครับเราให้บริการในการให้คำปรึกษาในการ เลือกเครื่องเรียกคิวนะครับว่า ร้านอาหารขนาดนี้ลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะใช้คิวรุ่นไหนหรือว่าใช้คิวแบบไหนในการใช้งานนะครับ แล้วก็บริการอื่นอีกคือคือเราสามารถที่จะ ออกแบบโลโก้ให้ลูกค้าฟรีนะครับโดยที่ลูกค้านะครับส่งไฟล์โลโก้ของร้านตัวเองมานะครับโดย ไฟล์ที่เราต้องการครับเป็นไฟล์ JPEG หรือว่าเป็นไฟล์ เอ ไอ ก็ได้นะครับถ้าเป็นไฟล์ เอ ไอ จะดีหน่อยนึงครับคือมันสามารถที่จะปรับขนาดแล้วก็ทำให้ภาพคมชัดและภาพไม่แตก นะครับก็จะถ้าเป็นไฟล์ เอ ไอ ก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็เป็นไฟล์ JPEG ก็สามารถที่จะทำได้ครับ พูดมาถึงตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจสินค้าของเราหรือว่ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะติดต่อเราได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อง่ายต่อการติด เราจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อง่ายต่อการติดต่อเจอเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ